สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับ ก็จะมาแบบแก้ไขคือปุ่ม navigation บนนอกจอเนี่ย อาการคือกดไม่ติดนะครับสำหรับมือถือรุ่นเก่านะครับเนี่ย อันนี้คือมือถือเครื่องนี้ก็เก่าเหมือนกัน <laughs> นะครับ แต่มันกดปุ่มนี้ไม่ได้มันเสียนะครับ คือพอดีแบบยังไงอะไปทำตกมานะ ไปทำตกมานั่นแหละก็เลยกดไม่ติดกดไม่ไปเนี่ยนะปุ่มโฮมก็ใช้ไม่ได้เนี่ยกดให้ดูเลยเนี่ย ปุ่มโฮมก็กดใช้ไม่ได้เหมือนกันปุ่มโฮมก็กดไม่ได้ นี่ก็กดไม่ได้ นี่ก็กดไม่ได้ มีวิธีแก้ไขนะครับ ผมมีวิธีแก้ไขนะครับผมโอเค ออกแอปได้แล้วปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับผม <laughs> ก็ ให้เรา ไปที่Play Store นะครับนี่ไปที่ Play Store เลยนะครับ ผมก็จะมาทำการโหลดไอตัว Navigation นะครับ โอเคค้นหานะครับ ค้นหาโอเคก็พิมพ์ว่า Navigation นะครับ Navigation นะครับผม Navigation bar นี่ไงนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ นี่แก้ไขคืองบ0 บาทนะครับ คือถ้าท่านผู้ชมเนี่ยคือมีมือถือรุ่นเก่า แต่ปุ่มพวกนี้เสียหายนะครับ ปุ่มพวกนี้เสียหายกดอะไรแทบไม่ไปนะครับ ก็สามารถใช้แอปนี้ได้เลยนะครับ นี่แอปนี้เลยนะครับผมโหลดได้ฟรีใช้ฟรีนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็จากนั้นก็รอมันกำลังโหลด รอมันกำลังโหลดเลยนะครับผมก็ ประมาณนั้นนั่นแหละนะครับผมโอเคอ่ะกำลังติดตั้งโอเคเหมือนจะโหลดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือก็รอสักครู่ไปก่อนเลยนะครับผม นะครับ ได้แล้วนะครับ ก็กดเปิดนะครับโอเคกดเปิดซะเลยนะครับผม ก็กด ตรงนี้นะครับกด go to setting นะครับ โอเคก็มาที่บริการที่ติดตั้งนะครับ นี่ไง navigation bar นะครับโอเคกดเปิด นี่โอเคสำเร็จแล้วก็กดโอเคนะครับนี่ ก็จะโผล่มาแล้วนะครับ หรือจะปรับแบบให้มันเล็กก็ได้นี่เห็นไหม ปรับแบบให้มันเล็กก็ได้นะครับเนี่ยปรับแบบให้มันเล็กก็ได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ผมโอเคก็ผมก็เอา ประมาณสัก30ได้ไหมเอาโหเกิน อ่ะ 31ก็พอก็ได้อ่ะ อันนี้คือนี่สามารถสลับแบบเนี่ยเห็นไหมปุ่มกลับก็จะมีอยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหมนะครับ ก็พอโอเคพอใช้งานได้นะครับผมโอเคนี่เดี๋ยวผมลองกดตรงนี้ให้ดูเลยนี่กด หรือจะเอาแบบสั่นก็ได้นะ เอาแบบสั่นก็ได้นี่ไง โอเคเอาสุดเลย นี่ก็ นี่ สำเร็จแล้วนะครับ โอเค นี่เห็นไหมนี่อย่างนี้ทำอย่างนี้ก็ได้นะนี่ นี่นี่ นี่เห็นไหมก็ทำได้นี่นี่ ก็แบบปุ๊บนี่ ปุ๊บเห็นไหม โดนปะเห็นไหมก็ได้แล้วเห็นไหมก็พอโอเคแหละนะครับผมโอเคนี่งบประมาณ0 บาทนะครับผมโอเคใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณกันด้วยนะครับบ๊ายบายโย่